ครับ วันนี้เรามาดู software นะครับสำหรับ Sinden Light Gun นะครับ เข้าไปที่ sinden light gun dot com นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Driver Software นะครับ ก็จะเจอตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับ แต่ว่าผมจะเลือกตัว Stable Release นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็จะดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็จะได้ไฟล์ zip มานะครับ คุณก็แตกไฟล์ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีเลือก Linux แล้วก็ Windows นะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปใน Windows นะครับ แล้วก็ Sinden Light Gun ครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ เข้าไปที่ Application นะครับ เป็น Light Gun นะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้สำหรับ Setup นะครับ ถ้าเกิด ปกติตัว Light Gun เซตมาจากโรงงานแล้วนะครับ นอกจากต้องการจะเปลี่ยนแปลงค่าบางส่วนนะครับ หรือว่าต้องการ set alignment ใหม่นะครับ คือตอนนี้อันนี้ผมเสียบปืนเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปดูที่อ่าพอเสียบตัวจอยปืนเข้าไปนะครับ ตัว software ก็จะอ่านค่าจากตัวปืนออกมานะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่อง configuration นะครับ อย่างอันนี้เป็นการตั้งกล้องตั้งค่าของ physical alignment misalignment นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ อันนี้เป็น border นะครับ ที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับ adjust นะครับ alignment อ่าตัวนี้เป็น cursor offset นะครับ กรณีใช้กับทีวีที่ตั้งมาจะเป็นสำหรับทีวี ห้าสิบ นิ้วนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้คุณก็ป้อนค่าเข้าไป มันจะมีมันจะ adjust offset เองนะครับ แล้วก็ button assignment นะครับ ก็ลองเลือกดูว่า assign เป็นอะไรได้บ้าง recoil อยากได้เสียงแบบไหนนะครับ อันนี้เราไม่มีนะครับ ก็ปกติก็เสียบแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ นอกจากติดปัญหาตัวไหนนะครับ ก็เข้าไปตั้งค่าได้ แล้วก็ถ้าไม่รู้จะตั้งยังไงนะครับ ก็เข้าไปที่ Light Gun Wiki นะครับ sinden wiki dot org นะครับ ก็ search หัวข้อได้เลยครับ รายละเอียดเยอะมากๆ ก็เดี๋ยวเรากลับเข้ามาที่ตัว software นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ อ่ะตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพอยต์ไปที่ ผมไม่ได้ใช้เมาส์แล้วครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวปืนครับ ก็ หลังจาก ตัวนี้ต้องสตาร์ทก่อนที่จะเข้าเกมนะครับ ต้อง run run software ขึ้นมาก่อนเพื่อให้ตัว ตัวปืนเป็น pointer นะครับ เพื่อที่จะได้ เล่นเกมโดยใช้จอยปืนได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้